ครับสวัสดีครับเจอใช่ไหมครับนี่ก็จะมาไล่ตรวจเช็คนะครับกระดิ่งนะครับหน้าบ้านมีปัญหาเปิดไม่ติดนะครับ โอเค กดแล้วไม่ดังนะครับอุปกรณ์มานี่คร่าวๆนะมีเอากิ่งตัวใหม่มาด้วยกิ่งโรงงานนะครับตัวนี้ 4 นิ้วนี่นะ ที่เขานอนอยู่ข้างบนกดแล้วมันไม่ได้ยินนะติ้งต่อง กดติ้งต่องแล้วไม่ได้ยิน อันนี้ก็220 โวลต์นะฮะ เทมิเตอร์เดี๋ยวไล่วัดกัน จากหน้างานจริงนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะมีเปิดเสียงเพลงอยู่นะไม่รู้จะ โดนหรือเปล่า โอเคกระดิ่งตัวนี้นะ สวิตช์พนาเดี๋ยวแกะดูสวิตช์กันนะฮะ วัดไฟดูกัน ครับแกะมาแล้วนะครับนี่ก็ ต้องวัดดูทีนะฮะ วัดไฟดูนะครับ ครับผมวัด AC ก็ไม่ขึ้นนะครับ กระดิ่งจุดเดิมจุดนี้ ดูว่าสายบิชิโน่นะ มันสายไม่ได้ต่อหรือเปล่า เดี๋ยวแกะดูก่อนไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะมันได้ใช้นานแล้ว ต้องไล่ดูอีกทีนะครับ โอเคครับสุดท้าย ได้เช็คแล้วนะสายไฟนี่ขาดในฮะไม่แน่ใจว่าขาดตรงไหนฮะก็เดี๋ยวใช้ก็เลยใช้ท่อเดินไฟ ถอดดาวไลท์ลงนะครับ ร้อยสายนะครับ VF 2x1.5 นะครับตัวนี้จะเป็น ไทยยูนอนนะ VF 2x1.5 นะเดี๋ยวให้จัมเมนใหม่ ด้านในทีนะครับ ร้อยนี้เดี๋ยวตัวนี้ก็ใส่ท่อไปนู่น เลาะไปกำแพงไปตรงโน้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ร้อย แม่บ้านช่วยนะตัวนี้ ใช้ตะขอเกี่ยว เดินสายก็ไม่เกิน20 เมตร นะครับเข้าไปด้านใน ด้านในก็คงต้องตำแหน่งกิ่งตัวใหม่เอาไว้มุมนี้นะครับตามที่สายเดินได้ เดี๋ยวเมนไฟก็คงจะดูจากเมนปลั๊กนะครับ เมนปลั๊กเมนมอเตอร์ประตูม้วนนะเอามาใช้ โอเคเดี๋ยวยังไงขอดำเนินการเดินต่อนะเดี๋ยวค่อยดูตอนจบก็ได้นะครับ เดินเสร็จแล้วกดได้เป็นยังไงบ้าง จุดที่ยากก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ข้ามตัวนี้จะเป็นข้ามคานนะตัวนี้ ก็ใช้สว่านหัวเจดีย์นะเจาะ ก็ร้อยสายเข้าทีละฝั่งนะครับตัวนี้ ฝั่งซ้ายแล้วก็ดึงไปที่ดาวไลท์นะหาง ท่อ PC เขี่ยนะฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกันอีกด้านหนึ่งก็แย่ขึ้นไปแล้วก็ท่อ PC นี่เขี่ย ลำตะขอนี่เกี่ยวนะครับ บี้ท่อเป็นงองอแล้วก็ดัดดึงนะครับ เกี่ยววัดดวงนะครับ ก็ใช้เวลาหน่อยช้าก็ พยายามทำเอานะครับ โอเคตอนนี้ก็เดินสายร้อย ของไฟมาเข้าด้านในนะครับ ตรงนี้ สุดท้ายเปลี่ยนเป็นกระดิ่งนะครับเอากระดิ่งตัวเดิมที่อยู่ตรงเมื่อกี้ย้ายมานี่ ตัวกิ่งจะดังไปขี้เหร่ด้วย ของไฟตอนนี้ก็เหลือต่อสายไฟนี่นะครับ ต่อหาไฟนะครับที่จะไปเลี้ยงนอกนะครับ เอาต่อลายไปเข้ากระดิ่งแล้วก็ สายหนึ่งไปด้านนอกนะ ดูกัน ว่า มีสายไฟตรงนี้ไหมนะครับ เห็นสายกล้อง ไฟมันจะนอนเดี๋ยวดูฝั่งนี้กัน มีเมนสายไฟมีเมนสายกล้องนะตรงนี้ กล้อง ประตูตรงนี้หรือเปล่านะ งอกแล้วสายบล็อกมันอยู่นี่นะ โอ้ต่อยากนะอยู่ท่านี้ อะไรนี่วะ โอเคมันก็ดูนี่เมน สาย PF นะ2 คูณ 1นี่ น่าจะเป็นเมนกล้องวงจรปิดนะครับ โอเคเดี๋ยวเอานี่มาใช้ เพราะจุดต่อง่ายที่สุดละ ก็เดี๋ยวต่ออ๋อนี่ โอเคมีปลั๊กตรงนี้ ปลั๊กตัวเมียตรงนี้อยู่ ปลั๊กประตูไฟฟ้านะตรงนี้ไม่ได้ใช้อยู่เดี๋ยวมิเตอร์วัดกัน มีไฟไหมนะฮะไม่มีก็เดี๋ยวต่อตรงนี้แหละ ปลั๊ก มาต่อใส่ เดี๋ยววัดไฟดูกัน โอเคครับวัดปลั๊กตรงนี้นะ ทางมัลติมิเตอร์นะมัลติมิเตอร์250 โวลต์นะครับ วัดนะครับมีไฟนะ โอเคพอเห็นนะ โอเคเดี๋ยวต่อปลั๊กโอเค ปลั๊กยางก็ไม่ได้ซื้อมานะครับไม่ได้คิดว่ามีปลั๊ก เดี๋ยวนี้ก็ตัดสายเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับฝั่งเดียว แล้วก็ฉีกแล้วก็ใส่ปลั๊กหัวท้ายนะครับ ก็ดูเอาว่าเส้นไหนเป็นลายออกไปข้างนอก ลายไปเข้ากับตัวกระดิ่งก่อนนะครับ อันนี้มันสายลอยก็ไม่น่ามีปัญหาตัวไหนก็ได้นะ จะ N หรือนิวตันก็ได้นะครับ ลอยในท่ออยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนมากจะเอาลายเข้ากระดิ่งนะครับเอา N ออกไปข้างนอกนะครับ โอเคครับนี่ก็ตัด ต่อปลั๊กนะครับ สายสีน้ำตาลอย่างเดียวนะครับ นี่เสียบฝั่งไหนก็ได้อยู่แล้วนะครับ ตัวหนึ่งวิ่งไปโหลด อีกฝั่งหนึ่งวิ่งไปหาสวิตช์นะครับด้านนอกนะครับ ตัวกดกระดิ่งเองเดี๋ยวไปวัดไฟข้างนอกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ไปเสียบปลั๊กด้านบนได้เลยนะครับ โอเคนี่เสียบปลั๊กตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็ปิดช่องสวิตช์ตรงนี้พอดีตรงนี้มันมีสวิตช์ของ มอเตอร์ประตูนะครับ โอเคครับ ปิดนี่นะ ข้างนอกนี่ด้านใน โอเคอันนี้ก็เหลือไปวัดไฟข้างนอกนะครับ ตรงสวิตช์มีหรือยังนะครับ เพราะสายเดิมนี่ขาดนะน่าจะขาดนะ โอเคครับตอนนี้ก็วัดไฟนะตอนนี้ AC อ่ะแม่บ้านวานกดหน่อย เดินท่อตรงนี้มานะเวลากดต้องไฟต้องตกนะครับอ่ะกดเลยครับ
กดไหนวะ
นี่เนี่ยอยู่ริมด้านใน เวลากดไฟต้องตกลงนะครับโอเคปล่อย กดปล่อยครับ โอเคครับสวิตช์ใช้ได้นะครับโอเคไฟมาแล้วนะครับตอนนี้ สายเดิมก็พันพันเทปไว้เดินท่อใหม่นะครับ นี่ครับปุ๊บปุ๊บไปเลย กดเลยครับ โอเคก็จะดังประมาณนี้นะถ้ากริ๊งก็ดังจริงโอเคครับดังแล้วครับ ครับครับได้แล้วครับ โอเค ทางนี้ก็ติ้งต่องติ้งต่อง โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ฮะยังไงช่วยตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับก็ลองดูนะตรวจเช็คดูนะบางทีถ้าสายไฟขาดแล้วเราไม่ได้เดิน เป็นช่างเก่าที่เคยเดินมันก็ยากบางทีก็ต้องหาดัดแปลง หาวิธีร้อยเดินใหม่นะครับ